สวัสดีครับมาพบกับผมเคทเกมไทย Channel วันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญนะครับ เนี่ยสองคนนี้เลย
อะไร
อุ้ยวุฒิ ตีทำไม
<laughs> เนี่ย เราจะมาเกรียนกับสองคนนี้ สองคนนี้
เฮ้ยใจเย็นดิ
สองคนนี้
มาเล่นด่านกันเลย
วันนี้เราจะมาเล่นด่านนี้ครับด่านนี้ครับ
ปล่อย ปล่อย
ผม add โพก่อนครับ
มาเล่น
มา
เอาเอสโพก่อนเลยมาเล่นนี่อ้าวขอ
อันหนึ่งครับคุณชื่ออะไรครับ
อาหารด้วยนะครับ
มันแหลก
ขออาหาร
เอาไปครับ
มันแหลก
โอ้โหอาหารรวยจังครับ
คุณชื่อว่า F อะไร
รวยจังครับอาหาร FU เนี่ย
นะมันแหลกอ่ะมันจะกระโดดถึงอันเนี้ย
มาเล่นกันนะครับ
โอเคครับ add แล้วครับมาเล่นกันเลยครับ
เล่นกันสิ ไอ้เล่นอยู่เนี่ยเล่นเนี่ยอยู่เนี่ย นี่เป็นไงเป็นไงจะผ่านแล้วจะผ่านแล้วน่ะ
อ๋อตก
น่ะ <laughs> ข้าตกได้ไงดีอะ ขออภัยด้วยครับ
กระโดดสองรอบเฉย
อาจจะปัญญาอ่อนหน่อยครับ
โอเคผมผ่านแล้วครับ
คุณก็
เอ๊ะอยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้ว
รอด้วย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 คน ถอยดิ
ไม่โดดอ่ะ
โดดแล้ว
ตกเหรอ
โดดแล้วออกไปดิ
ทำไมคุณตก ด่านผมยากเกินไปเหรอ
คุณสร้างเหรอ
ใช่
คุณสร้างกากมากเลยนะ ผมบอกเอาไว้
มันยากเกินไปเหรอ เนี่ยไม่แน่
มันง่ายมันยาก
มันง่ายเกิน
คุณก็ไป
มันง่าย
ไม่แน่คุณก็ไปเดินแบบนี้แล้วก็โดดไปลงบล็อก
มันง่ายเกินไปมันง่ายเกินไปครับ
บล็อกอะไรวะ
จบคลิปเอ้า โอ้ยเล่นจบผมก็
มึงอย่าเพิ่ง
เลิกอัดเลยนะ
ต้องไปเล่นอันนี้ เล่นอันนี้ละไปเล่นอันอื่นผจญ ไม่ต้องผจญแล้ว
นี่จะผ่านแล้วจะผ่านแล้ว นี่เอ้าอยู่ไหน นี่ดูดิ นี่ผ่านแล้ว
อัดคลิปอยู่ปะเนี่ย
อัดคลิปอยู่ดินี่ผ่านแล้ว
ผมผ่านด้วยเข้ารูไม่ได้เข้ารูได้แล้ว
มาเพื่ออะไรตรงเนี้ย โอ้โห
ตกทำไม
อ้าว
ข้าวไม่ตกเฮ้ยกอง เฮ้ย โอ้โหของ โอ้โห ขอบใจโอ้กูผ่านแล้ว กูผ่านแล้ว บายนะ เอาอย่าพึ่งดิเฮ้ยมาตั้งแถวกันมาตั้งแถว
ไหนไหน
มาที่เดิมที่เดิมที่เดิมที่เราอัดกันน่ะที่เดิมที่เดิม
ทั้งเถียง
ไปไปไป
ผมอยู่นี้ผมจำได้
จบคลิปยังเนี่ย
มาดิมานี่กันต่อแถวกัน
หายไปไหน
ต่อแถว ต่อแถว
เป็นหัวหน้าไปอยู่ตรงกลาง
วันนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ
อย่าขอ
สวัสดีครับ